สวัสดีสมาชิกสภาวิชาชีพบัญชีทุกท่าน น้องคิดขอเป็นตัวแทนในการรายงาน ผลการดำเนินงานของสภาวิชาชีพบัญชี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Technology and Sustainability: Shaping the Future of Accounting Professions ที่แสดงให้เห็นถึงทิศทางการพัฒนาและปรับตัวของวิชาชีพบัญชี ในยุคเทคโนโลยีและความยั่งยืน ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการสภาวิชาชีพบัญชี วาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สภาวิชาชีพบัญชีได้ยึดหลัก ห้า Core Values เป็นแนวทางสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ปัจจุบัน สภาวิชาชีพบัญชีมีสมาชิกทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งร้อยสิบสาม คน พร้อมด้วยสำนักงานสาขาทั่วประเทศรวม สิบสี่ สาขา เพื่อรองรับการให้บริการและสนับสนุนวิชาชีพบัญชีอย่างทั่วถึง สภาวิชาชีพบัญชีให้ความสำคัญกับทุกภาคส่วนในแวดวงวิชาชีพบัญชี โดยแบ่งกลุ่มผู้มีส่วนเกี่ยวข้องออกเป็น ห้า กลุ่มหลัก ซึ่งแต่ละกลุ่มมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาวิชาชีพบัญชีให้เติบโตอย่างยั่งยืน ดังนี้ หนึ่ง สมาชิกและผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมทักษะใหม่ อาทิ เทคโนโลยี เอ ไอ บล็อกเชน การวิเคราะห์ข้อมูล และการบริหารความเสี่ยง พร้อมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนาเครื่องมือเพื่อเสริมสร้างศักยภาพวิชาชีพ โดยได้ดำเนินการดังนี้ งานประชุมสัมมนาประจำปี T F A C Accounting Professions Summit สองพันยี่สิบสี่ โครงการ Cloud Accounting Software สำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี โครงการ สอง โครงการพัฒนาเครื่องมือช่วยในการสอบบัญชี โครงการคณะกรรมการสภาวิชาชีพบัญชี และอนุกรรมการบริหารสาขา พบปะและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสมาชิกในส่วนภูมิภาค เกี่ยวกับแนวทางพัฒนาวิชาชีพบัญชีและจรรยาบรรณ โครงการและหลักสูตรอบรม พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีหลากหลายด้าน อาทิ โครงการ ซี เอฟ โอ ซี ที เอ เอฟ เอ ซี พี ไอ เอ ซี ที เอฟ อาร์ เอส for เอ็น พี เอ อี ที เอส คิว เอ็ม กับการพัฒนาคุณภาพสำนักงานสอบบัญชี ประกาศนียบัตรนักวางระบบบัญชี วุฒิบัตรนักบัญชียุคดิจิทัล อบรมผู้ฝึกหัดงานสอบบัญชี ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต และสำนักงานสอบบัญชี อีกทั้งยังร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อยกระดับความรู้และส่งเสริมเครือข่ายให้ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ความรู้โดยการเผยแพร่บทความ เอกสารวิชาการ และคลิปวิดีโอบนสื่อออนไลน์ สอง สถาบันการศึกษา ร่วมมือปรับปรุงหลักสูตร และระบบการสอบให้ทันสมัย สอดคล้องกับมาตรฐานสากล สนับสนุนงานวิจัย พัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ และสร้างเครือข่ายระดับประเทศ โดยได้ดำเนินการหลากหลายโครงการ อาทิ โครงการแคมป์นักบัญชีชุมชน ประชุมและสัมมนาทางวิชาการระดับชาติ ด้านการศึกษาทางการบัญชี เอ ซี ซี อี ซี กิจกรรมส่งเสริมการศึกษาให้แก่นิสิตนักศึกษา ได้แก่ ที เอ ซี ซี และ ที เอ ซี ลงนามบันทึกความร่วมมือ หรือบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ กิจกรรม TFAC Open House สองพันยี่สิบสี่ เปิดบ้านสภาวิชาชีพบัญชี โครงการอบรมทิศทางด้านมาตรฐานการรายงานทางการเงิน สำหรับอาจารย์มหาวิทยาลัยผู้สอนวิชาบัญชีทั่วประเทศ สาม หน่วยงานภายนอก ภาครัฐ เอกชน และต่างประเทศ เสริมสร้างความร่วมมือเพื่อพัฒนากฎระเบียบ มาตรฐาน และแนวปฏิบัติ เช่น อี เอส จี และเทคโนโลยีในงานตรวจสอบ รวมถึงความร่วมมือกับองค์กรวิชาชีพระดับโลก โดยดำเนินการดังนี้ ร่วมกับสำนักงานกลต.จัดหลักสูตรสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ร่วมมือกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ ในการเชื่อมโยงข้อมูล เพื่อให้ผู้สอบบัญชี สามารถตรวจสอบข้อมูลงบการเงินนิติบุคคล ที่ไม่ได้แจ้งรายชื่อธุรกิจ อีกทั้งยังดำเนินการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ อาทิ สำนักงาน ปปง บี โอ ไอ เอ ไอ ซี พี เอ ซีมา อาฟา แอคคา แอคแพ็ค และ เอ็ม ไอ เอ นอกจากนี้ยังดำเนินงานจัดโครงการต่างๆ อาทิ อบรมเชิงปฏิบัติการ อี เอส จี Risk Management โครงการ ซีมา ที แฟค Membership Program โครงการจัดประชุมสัมมนาหน่วยงานผู้จัดการอบรม หรือประชุมสัมมนา และร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ กับกรมสรรพากร สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และกระทรวงพาณิชย์ สี่ สาธารณชนและสังคม ผลักดันความโปร่งใส สนับสนุน เอส เอ็ม อี และเผยแพร่ความรู้ทางการเงิน ส่งเสริมงานบัญชี เพื่อสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล โดยได้ดำเนินการดังนี้ โครงการนักบัญชีอาสา การอบรมหลักสูตรยกระดับกระดาษทำการ เชี่ยวชาญสอบทานต้านคอร์รัปชัน งานบริการวิชาการชุมชน ภาครัฐ ภาคเอกชน และจัดทำแผนบริการวิชาการแก่สังคม นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ความรู้ผ่านทางสื่อออนไลน์ อาทิ รายการคอบัญชี รายการพลิกเกมธุรกิจด้วยระบบบัญชี เป็นต้น และ ห้า องค์กรสภาและบุคลากร ยกระดับระบบฐานข้อมูล พัฒนา e-service และเสริมทักษะบุคลากรให้ทันต่อยุคดิจิทัล เพื่อเป็นองค์กรที่มีความทันสมัย และเป็นผู้นำในวิชาชีพอย่างแท้จริง โดยดำเนินการดังนี้ จัดอบรมหัวข้อ อี เอส จี สำหรับ ที แฟค ร่วมสร้างอนาคตที่ยั่งยืนไปด้วยกัน การดำเนินงานด้านการตรวจสอบภายใน และกำหนดนโยบายการบริหารความเสี่ยงของสภาวิชาชีพบัญชี การให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล การนำเทคโนโลยีมาปรับใช้กับกระบวนการทำงานและการให้บริการ นอกจากนี้ในส่วนของจรรยาบรรณ คณะกรรมการจรรยาบรรณได้มีบทบาทอย่างเข้มแข็งในการจัดทำแนวทางพิจารณาและกำหนดระดับโทษ การนำเทคโนโลยีมาใช้จัดการข้อมูล รวมถึงเผยแพร่ความรู้สู่สาธารณะ เพื่อเป็นการยกระดับจรรยาบรรณของวิชาชีพบัญชีไทย และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเทคโนโลยี และการดำเนินงานเพื่อความยั่งยืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรายละเอียดผลการดำเนินงานทั้งหมด ปรากฏในรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่หน้า สี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สามารถดาวน์โหลดฉบับเต็มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที แฟค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาวิชาชีพบัญชีได้ก้าวเดินอย่างมั่นคง พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างรวดเร็ว ภายใต้แนวคิด Technology and Sustainability ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สภาวิชาชีพบัญชีได้วางรากฐานสำคัญ เพื่อขับเคลื่อนวิชาชีพสู่อนาคตที่โปร่งใส ทันสมัย และยั่งยืน เพราะวิชาชีพบัญชีไม่ใช่เพียงการจัดทำตัวเลข แต่คือการสร้างความเชื่อมั่นให้เศรษฐกิจและความมั่นคงให้สังคม ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทาง เพื่ออนาคตของวิชาชีพบัญชีที่ดีกว่าเดิมในทุกมิติ